คลิปนี้นะคะจะเป็นการ Export ภ.ง.ด.53 เพื่อยื่นผ่าน Internet และพิมพ์รายงานภ.ง.ด.53 ค่ะ เราจะมากันที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ มาที่หน้ารายงานภาษี หาคำว่ารายงานภ.ง.ด. 53 นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็จะเลือกปี เลือกดูงบนะคะ ว่าเราจะดูเดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะ แล้วก็วันที่ยื่นภาษีค่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 1 นะคะ เพราะว่าปกติการยื่นภาษีจะยื่นเดือนถัดไปนะคะ แล้วก็กดที่ตรงนี้ค่ะ มุมนี้ เราก็จะขึ้นว่ารอของรายงานสำเร็จนะคะ รอสักครู่ แล้วก็จะขึ้นว่าได้รับรายงานภ.ง.ด. 53 นะคะ กดตกลงค่ะ นี่นะคะจะเป็นแบบของเรา ต่อไปนะคะเราจะดูใบแนบค่ะ ภ.ง.ด.กดที่ใบแนบนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้เหมือนกันค่ะ ร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้รับรายงานภ.ง.ด. 53 ก็คลิกตกลงค่ะ ก็จะขึ้นใบแนบนะคะว่าเรามีค่าอะไรบ้าง รายการวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะกดกลับไปที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ แล้วก็หาคำว่ารายงานภ.ง.ด. 53 ยื่นผ่านเน็ตนะคะ แล้วก็เลือกเดือนดูงบเดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อค้นหา ร้องขอรายงานสำเร็จนะคะ ได้รับรายงานนะคะ กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเรานะคะ ที่เรายื่นผ่านเน็ต เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะกลับไปที่หน้าระบบบัญชีและสินทรัพย์ และหาคำว่า config ภ.ง.ด. 53 นะคะ นี่นะคะ เราจะเลือกเดือนตรงนี้นะคะ ว่าเราจะดูเดือนไหน แล้วก็กดที่สัญลักษณ์อันนี้นะคะจากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลที่เรายื่นผ่าน Internet นะคะ เราก็ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นก็กดบันทึกนะคะ ตรงปุ่มสีเขียวนี้ ตกลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การ Export ภ.ง.ด. 53 เพื่อยื่นผ่าน Internet และการพิมพ์รายงานภ.ง.ด. 53 ค่ะ